20 ปี คุณจะโดนดอกทั้งหมด 1 ล้านบาทจำไว้นะ ผมจะเอาเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยไปลดต้นของผม ตอนนี้เราเอามาถึงธนาคารแล้วเดี๋ยวเอาเงินเข้าไปจ่ายกัน แต่สินเชื่อครับบ้านครับ
ชำระเท่าไหร่ดีครับ
ล้านหนึ่งครับ สวัสดีครับพบกับอูดูที่ฮะวันนี้ผมมากับเงินแล้วก็โฉนด มาทำอะไรนะฮะวันนี้ผมจะมาในหัวข้อที่ทุกคนคงเคยหนักใจกับการที่ถูกยืมเงินใช่ไหมผมก็เลยมีข้อแนะนำว่าเพื่อนๆนะฮะคงอาจจะเป็นหนี้บ้านกันหนี้บ้านหนี้คอนโดหนี้ที่ดินอะไรก็ว่านไปกว่าจะได้โฉนดแบบนี้มาก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณให้เงินเพื่อนยืม 100,000 บาท 1 ล้านบาทหรือเท่าไหร่ก็ตามคุณจะเสียเงินเสียสิทธิ์ในการลดต้นลดดอกไปเท่าไหร่วันนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูนะเช่นวันนี้ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าผมมีเงิน1ล้านบาทแล้วให้เพื่อนยืมไป1ล้านบาทแต่ผมเป็นหนี้ธนาคารอยู่ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดไว้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ 5% ต่อปีนะฮะ 5% ของ1ล้านบาทคือ 50,000 50,000 เรามาหาร 12 ถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินไปปิด1ล้านบาทคุณจะประหยัดดอกเบี้ยได้ 4,166 บาทต่อเดือนต่อเดือนนะเพราะฉะนั้นถ้าปีเนี่ยคุณจะเซฟไป 50,000 บาทจำกัดความง่ายๆเลยผมคิดว่าเพื่อนๆเอาเงินไปใช้หนี้ของตัวเองดีกว่าให้เพื่อนยืมก็ผิดใจกันนู่นนี่นั่นไม่ให้ก็งอนตัดปัญหาผมจะเอาเงิน1ล้านบาทเนี่ยไปลดต้นของผมเงินที่ผมหามาเนี่ยไม่ใช่เงินสกปรกอะไรทั้งสิ้นเงินของผมเองขายทองมั่งขายแม่มามั่ง นะฮะขายทุกอย่างที่ผมมีแล้วก็มีเงินเก็บที่ขายที่ดงที่ดินได้นะครับมารวมอยู่ในกองนี้ซึ่งมันจะทำให้ผมประหยัดไปถึงปีละ 50,000 บาทบางคนอาจจะคิดว่าโห1ล้านบาทคุณประหยัดไปแค่ 50,000 บาทเองแต่คุณอย่าลืมว่าคุณกู้ธนาคารมานะฮะคุณไม่มีหรอกกู้มาแค่ปีเดียวคุณกู้มา20 ปี 30 ปีอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ 50,000 บาทต่อปี 20 ปีคุณจะโดนดอกทั้งหมด1ล้านบาทจำไว้นะถ้าสมมติว่าเราไม่มีเงินก้อนทำไงนอกจากเงินต้นที่คุณปิดไปสมมุติว่าคุณผ่อนเดือนละหมื่นคุณอาจจะมีสัก 2,000 คุณโปะไปเลยครับ 2,000 มันจะลดทั้งต้นทั้งดอกผมคำนวณให้นะอันนี้ผมคิดในอัตราส่วน 5% นะ 2,000 คุณจะโดนดอกเบี้ยปีละ100 บาท 2,000 นะแต่ถ้าคุณโปะไป 2,000 12 เดือนล่ะเอา100เนี่ยคูณ12ไปคุณประหยัดไปได้ปีละ 1,200 กับเงิน 2,000 บาทของคุณแล้วก็มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆอันนี้ผมพูดถึงเรทดอกเบี้ยกลางนะฮะไม่รวมโปรโมชั่นอื่นๆใดๆนะซึ่งบางธนาคารก็อาจจะมีดอกเบี้ย 0% ปีแรกใช่ไหม 3% ปี 2 ปี 3เนี่ยเริ่มเกือบลอยตัวละ 4% 5% เนี่ยมีแน่นอนหลังจากปีที่3เข้าปีที่4เนี่ยบินเลยฮะ 6-7% ก็น่าจะมีอันนี้ผมคิดเรทกลางๆให้นะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แบบเป็นหนี้เป็นสินอยู่มันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆผมเคยผ่านมาอ๋อแล้วผมมีอีกทริคหนึ่งผมจะโหลดแอปธนาคารไว้แล้วผูกกับบัญชีสินเชื่อไว้ฮะทำไมถึงผมแนะนำอันนี้ใช่ไหมผมว่าการโหลดแอปมันอยู่ในมือถือเราคุณไม่ต้องเดินเข้าไปธนาคารเพื่อจ่ายไงคุณจ่ายผ่านมือถือมันง่ายไงเดี๋ยวนี้ผมมีเศษตังค์เทีย200 300 400เนี่ยผมกดชำระหนี้สินเลยคือค่อยๆไปค่อยๆปัดเศษไปปัดเศษไปทั้งหมดอะที่เป็นเงินต้นอะมันคิดดอกเราหมดทุกบาททุกสตางค์เลยผมบอกให้นะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ อย่าผ่อนตามเรทของธนาคารที่เขากำหนดมา สมมุติว่าคุณกู้มา 2 ล้าน 5% คือ 100,000 นะฮะ ถ้าคุณกู้มา 2 ล้านเนี่ยโดนดอกปีละแสนหาร 12 อันนี้เฉพาะดอกเบี้ยเดือนละ 8,333 แล้วคุณผ่อนเดือนละ 15,000 ลบ 15,000 เงินต้นเข้า 6,667 บาท ค่อนข้างโหดเลยล่ะ ดอกเบี้ยธนาคารอะธนาคารเขาบางที่เขาอาจจะช่วยเราไม่ได้หรอกมันเป็นนโยบายของเขานะเราก็ต้องช่วยตัวเองนะเดี๋ยวผมจะสรุปนะทริคของผมในการลดต้นลดดอก โดยเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยสำคัญมากนะอันแรกเนี่ยถ้าคุณกู้มาภายใน 3 ปีแรกมันจะมีโปรโมชั่นอย่างที่ผมบอกแหละมี 0% บ้าง ดอกเบี้ย 2% บ้าง 3% บ้างใน 3 ปีแรก พยายามจ่ายเงินต้นสมมติว่าเงินต้น 10,000 บาท คุณโปะไปให้ได้เยอะที่สุดเหลืออีก 5,000 เอาวะ 5,000 5,000 5,000 ปีหนึ่งคุณก็ประหยัดไป 60,000 นะโปะไปได้อีก 60,000 นะ 5,000 บาทนะทริคที่ 2 คือโหลดแอปธนาคารไว้ ค่อยๆ โปะไป มีเศษตังค์200-300 เอา 300เนี่ยโปะเข้าธนาคารไป มันไม่จำกัดครั้งของคุณสักหน่อยใช่ไหมคุณก็โปะไป ลดไปเรื่อยๆ เชื่อผม แนะนำมา 2 ทริคง่ายๆ แค่นี้นะฮะ อันนี้ในมุมของอูดูที่เองนะ ส่วนการรีไฟแนนซ์หลายๆ คนก็ถาม เอ๊ะ3 ปีรีไฟแนนซ์ได้นี่ ใช่ฮะรีไฟแนนซ์ได้ แต่มันจะลดลงมาจากถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดอกเบี้ย 6.3 6.4 บาทต่อปีอะไรประมาณนี้ลดลงมาประมาณเหลือ 5 เหลือ 4 ไปปลายๆประมาณนี้นะ แต่ทุกธนาคารถ้าคุณรีไฟแนนซ์กับเขาแล้ว มันจะมีข้อเสียคือภายใน 3 ปีนี้ถ้าคุณเอาเงินมาปิดธนาคารเนี่ยคุณจะต้องโดนดอกเบี้ยที่เขาลดให้คุณทั้งหมดจ่ายให้เขา สมมติว่าเขาประหยัดให้คุณ1-2%แล้วมันเป็นเงินสัก 250,000คุณมาปิดปี 2 หลังจากคุณรีไฟแนนซ์นะคุณจะต้องเอา 250,000เนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยคืนเขาด้วย เพราะฉะนั้นลองคิดลองวางแผนดีๆ ในการโปะหนี้ปิดหนี้เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าต้องจริง ตอนนี้หายากนะฮะเผื่อวันหนึ่งคุณโปะหนี้เสร็จ คุณได้มาซื้อที่กับผมไงนะ ไปซื้อที่กับผมด้วยเป็นหลักทรัพย์ด้วยนะฮะวันนี้เราไปโปะหนี้กัน ผมจะประหยัดแล้ว ผมจะประหยัดแล้วไม่มีตังค์ให้ยืมเลยนะบ๊ายบาย <laughs> เพื่อนๆ และอีกทริคนึงนะครับสำหรับใครที่จะปิดบ้านเนี่ยในกรณีที่มีเงินสดผมก็จะเอาเงินไปที่ธนาคารเลยใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นหนี้ธนาคารอยู่ล้านกับ 10,000 บาทนะถ้าคุณมีเงินอยู่ในแอปอะให้โอนไปหาแอปสักล้านหนึ่งไอ้10,000 บาทเนี่ยเราค่อยเอาเงินไปจ่ายที่ธนาคาร เพราะว่าถ้าคุณพกเงินไป1 ล้านบาท มันก็ไม่สะดวกใช่ไหมถ้าพกเงินไปเยอะๆพยายามโอนไปให้เหลือยอดน้อยสุดค่อยเอาเศษไปปิดที่ธนาคารนะฮะ ตอนนี้เราเอามาถึงธนาคารแล้วเดี๋ยวเอาเงินเข้าไปจ่ายกัน คือถ้าสมมติว่าเราใส่แบบกระเป๋าแบบดีๆมาใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่าเป็นเงิน คราวนี้เราต้องหลอกเขาเนี่ยเหมือนถุงแกงมาเงี้ยโจรก็จะไม่รู้แล้วว่าเราถือเงินมา เอาแล้ว
088 ที่ช่อง 3 ค่ะ
แต่สินเชื่อครับบ้านครับเดี๋ยวนี้สะดวกใช้แค่บัตรประชาชน
ชำระเท่าไหร่ดีครับ
ล้านหนึ่งครับ หมดสูตร ไม่มีตังค์ให้ยืมแล้ว ไม่มีเงินให้ยืมแล้ว ไม่ต้องทักมายืมตังค์ไม่ให้ยืม ละลอยก็ลองคำนวณดีๆนะ ผมว่าเราเอาเงินมาปิดเนี่ยมันก็ลดดอกเบี้ยไปได้เยอะใครกำลังเป็นหนี้อยู่ก็คิดดีๆ คิดถึงอนาคต ไม่ใช่เอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือยนะอูดูที่ขอเตือนเลยนะ โอเค ลาไปก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะอูดูที่นะ Facebook อูดูที่ Subscribe สุดเกล้านะ สวัสดีครับ